ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าทีครับวันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับเป็นถุงมือขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ อย่าลองแกะสินค้าชมกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนเนาะ นี่นะครับ เป็นยี่ห้อแบรนด์ Sport Fusion นะครับ นี่เนาะ เป็นตัวเนื้อผ้าสีดำนะครับจากประเทศ เอ่ออันนี้เขียนว่า China เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ ตัวเนื้อผ้าก็ระบายความร้อนนะครับเขาบอกมานี่เนาะ นี่นะครับ เปิดเปิดไฟหน่อยโอเคสว่าง นี่นะยืดได้นะครับ โอเคตัวนี้ตัว ยางเนาะเกาะมือดีโอเค ก็ไม่แพ้นะครับหากใครสนใจสั่งซื้อกดที่ รีแพดซ้ายมือในคลิปได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางร้านนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ